สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาวอิงสวัสดี เอฟ ซี สาวหน่อยแพงสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ครับมาพอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้ครับพูดถึงสุดทึ่งบอสโจดึง ดึงผู้ร่วมทุนสร้างหนังคายอ้อ ก่อนจะมาบอกข่าวเรื่องนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการในช่องครับ ก่อนเขาจะเว้าถึงนายทุนผู้นี้คือไผ ติดตามกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการในช่องครับ บรรยากาศการก่อนอื่นเขาจะไปเบิ่งข่าวพูดถึงข่าวบรรยากาศการแสดงอยู่ สุรินทร์เมื่อคืนพี่น้องอยู่ อยู่สุรินทร์กะ ถือว่า บรรยากาศการแสดงเมื่อคืนคนเต็มสังกะสีอาญาครับพี่น้องคนกับ บ่มีเวลาผิดหวังสาวหน่อยแพ้ๆไปแสดงอยู่ใสพี่น้องอีหลาวเองเฮากะคงมาตรฐานคือเก่าเนาะครับเนาะกะ การแสดงต่างๆกะ เสียงน้องมวลมันเปิดแผ่นคือเก่าตามที่เราเห็นแต่ละคลิปทุกอย่างอีหลาเฮากะ เก่งกว่าเก่าพัฒนาขึ้นกว่าเก่าหลายการแสดงการรอการเล่นการหยังกับ เอฟ ซี อยู่หน้าห้านน้องกะ มีความกล้าแสดงขึ้นหลายเก่งขึ้นหลายน้องปีนี้น้องมากเก่งขึ้นหลายครับอีหลาเองผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งกะ ถือโอกาสเข้าไปมีเวลาเข้าไปชมหน้าห้านสาวน้อยเพชรแพงว่าท่านจะหลงรัก เด็กคนนี้ พี่น้องครับ เอาล่ะครับพี่น้องครับว่าพูดถึงเขาเรื่องเล่ากันเลยครับว่า บอสโจ เพิ่นโพสเฟซบุ๊กพี่น้องว่าที่มี แม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็เสี่ยนนท์เพิ่นจับมือกัน เพื่อจะร่วมแบบเป็นเซี่ยวกันแล้วก็ร่วมหุ้น หุ้นส่วนเรื่องหนังคายอ้อพี่น้องก็คือ เป็นที่แน่ชัดแล้วว่า บอสโจนี่ดึง พ่อเอกแม่หน่อยเป็นผู้ร่วมทุนสร้างหนังคายอ้อพี่น้องอันนี้เขาก็ ขอให้ปังๆแล้วก็ยินดีครับขอให้กำไรหลายๆขอให้ร้อยล้านพันล้านคือเก่า เขาก็จะมา เขาก็จะพูดถึงเรื่องเล่าอ่าเป็นอย่างเพิ่นคือได้ดึง พ่อแม่น้องอิงเขาร่วมทุนในการสร้างหนังครั้งนี้ อันนี้เรื่องเล่าต่างผมกะบ่แน่ใจเพราะว่าอาจจะ ให้มีหุ้นส่วนในการ อ่า หนังเรื่องนี้นำให้มีส่วนร่วมหรือหุ้นส่วนในเจ้าของหนังเรื่องนี้เพื่อที่จะ ขยายฐาน เอฟ ซี ก็ได้เพื่อจะดึง เอฟ ซี เข้ามาเบิงของอีหลาวอิงเข้ามาเบิงก็ได้อันนี้ก็บ่แน่ใจนะพี่น้องเนาะเอาล่ะในเมื่อเพิ่นมีดึงทุนทุนทั้งเสี่ยนนท์ทั้งนี่เข้าไปแล้ว เพิ่มเป็นสองคนระวังแต่ก่อนเพิ่นมีบอสโจแล้วก็มี อ่า เจ้าของเต็นท์มังกรแล้วก็มีหมูหยองตอนนี้ก็รวมทุนกันไปอีกก็เป็น ครอบครัวน้องเองคือพ่อเอกแม่หน่อยพ่อเอกก็แม่หน่อยแล้วก็ เสี่ยนนท์ นี่ครับผู้ลงทุนร่วมสร้างหนังกะ อย่าง เอฟ ซี ยังเฮากะหลอกล่อครับล่อว่าหนังเรื่องนี้สองมาแบบใดกะ ก็ขอให้หนังเรื่องนี้ปังๆเลยครับ ปังๆแล้วก็ร้อยล้านพันล้านคือเก่า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้า อ่าเฮาพ้อกันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ บ้านนอกออนชอนนะครับ ก็อย่าลืมหนังคายอ้อเปิดกล้องวันที่ สิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันนะครับเด้อ คลิปนี้สวัสดีครับ